คำเตือนกรุณาเบาเสียงคลิปนี้เพราะเนื่องจากว่าจะทำให้ทุกคนที่อยู่ในรัศมี 50 เมตร หูระเบิดขึ้นมาทันทีเพราะเนื่องจากมีเสียงแหลมที่แหลมอันมหาศาลที่จะทำให้ทุกคนหูระเบิดได้ขอบคุณ คงต้องฝึกกันอีกยาวแล้วสิเรา เอานี่ไป รีบฝึกตนเพื่อเตรียมรับ กับศัตรู มากมายเฮ้อแสนแปลกใจยังไม่หายนี่ลูกชาย หรือสาว แต่ละคนเกินทนเหลือคำละพันแต่ฝึกกับฉันต้องโดนขัดเกลา ให้เป็นชายอย่างเช่นเรา พร้อมจะสู้ แสนเยือกเย็นสงบใส แต่ภายใน ร้อนแรง คนจุดร่วมที่แอบแฝงแจ้งแก่ใจ ให้รู้ ไม่ว่าใครมาเจอต้องเวทนาหมดปัญญาฟาดฟันศัตรู ไว้คอยดู จะสร้างนายเป็นชายแท้ เฮ้ยหอบหืดคือเต้นลำคอลาและนอเพื่อนทุกคน กีฬาไม่เคยสนชอบงานเบาๆ ดูใครใครกลัวเขาน่าดูอย่าให้รู้ความลับเราจังโง่เข้ากับเราไม่เคยว่ายน้ำเป็นดังใจ
เป็นดังชาย
เป็นดังแม่น้ำที่หลั่งไหลเร่งเร็วดัง
เป็นดังชาย
เป็นลมพายุที่โบกพัดแรงกา
เป็นดังชาย
เป็นดังเปลวเพลิงที่รุ่มร้อนเล่าไฟป่าดังดวงจันทราลึกลับเกินกว่าจะรู้ พวกศัตรูไม่รอช้าใกล้เวลา ต้องเจอ แม้เชื่อฟังไม่มัวเพ้ออาจได้เจอ ความตาย หากว่าเกินกำลัง ก็เลิกดีกว่ากลับไปซะเรื่องลบอย่ามา ไม่มีทางจะสร้างนายเป็นชายแท้ เป็นดัง
เป็นดังชาย
เป็นดังแม่น้ำที่หลั่งไหลเร่งเร็ว
เป็นดังชาย
เป็นลมพายุที่โบกพัดแรงกล้า
เป็นดังชาย
เป็นดังเปลวเพลิงที่รุ่นร้อนเล่าไฟป่าดังดวงจันทราลึกลับเกินกว่าจะรู้ เป็นดังชายเป็นดังแม่น้ำที่หลั่งไหลเล่งเร็วจังชายเป็นลมพายุที่โบกพัดแรงกาเป็นดังชายเป็นเพลิงเปลวเฟืองที่ดุนร้อนเล่าไฟป่าดังดวงจันทราลึกลับเกินกว่าจะรู้
เป็น เป็น เป็นเพลิง ที่
เออไปหมดแล้วเสียงกูไม่ไหวแล้วไม่ไหวไม่ไหวขอพักก่อนไอ้เหี้ยแรงชิบหายเลยเพลงนี้ร้องยากอะไรไปถึงไหนวะเนี่ย